ประโยคที่พบบ่อยภาษาแอลเบเนียฟรานซาตซาคอนช์เมจัวชิเบสวัสดีปรชนเดยียเตียสวัสดีตอนเช้ามิร์มังเจสสวัสดีตอนบ่าย มีดิตาสวัสดีคำบรมย์เอมีร์ราตรีสวัสดินาทนเอมีร์สบายดีไหมสีเนีขอบคุณ ฟาเลมินเดลิตขอบคุณมากฟาเลมินเดลิตชมยินดีที่ได้พบคุณคันไอซี่เจาตัวน้อยแล้วพบกันใหม่ชิเอมิมาวอนลาก่อน Lam Tomir. Yindì tòn râp. Mir Sevini. Hai Aroy. You both Mir. Chok di. Bâch มาฟทษนีอโทษที่รบกวนมาวียนเคจใช่พอไม่ย<อ>ตกลงโอเค Hai reu reu na. Shërim të shpej. Pro. Të lutem. Mëj mi pan Nuk ka problem. Kun ma qak ti nai? je? Prej ku je? คุณชื่ออะไรเซียช่วยนี่ช่วยฉันมันดีมอสุขสันต์วันเกิดเกษตรดิตลิงเดียนอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Mos harroni të abonoheni në kanalin ton.